นั่นไงป้าสอน
นี่จ้า
นี่ไงจ้าป้าสอนที่น้าบอกพ่อจะพามาให้เราดู
งั้นหนูขอดูของจริงหน่อยได้ไหมคะ
จ้าได้จ้า
เดี๋ยวคุณรออยู่แถวนี้นะครับผมไปทำทางก่อน
ตกลงหนูชอบไหม
ค่ะ ขายเท่าไหร่เหรอคะ
สองพันจ้ะ
เฮ้ย ไม่ต่อหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูชอบ นี่ค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
น้าดูของตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
โทษนะครับคือ ผมจะไป เวียงหนองล่มครับที่เนี่ยครับคุณรู้จักไหมครับ
เหมือนเป็นภาพนี้ที่เจอในทุกคืนในทุกวันชัดเจนเสมอแม้เมื่อยามฉันตื่นหรือว่าฝันกำหนดไว้แล้วไม่เปลี่ยนผัน คนหนึ่งที่ใจฉันเฝ้ารอ ฉันเพิ่งเข้าใจทุกอย่างเมื่อได้พบเมื่อได้เจอสายตาคู่นี้ที่เคยภาวนาเพียงได้เจอคนที่หัวใจรอเสมอ คือเธอผู้เดียวตลอดมาเธอคือชีวิตฉัน ที่มันขาดหาย
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับ
อืม ไปกันเลยค่ะ
เจคิม มองอะไรอยู่ เจคิมไปได้แล้ว
ค่ะ
ไป
BugabooInter